สวัสดีค่ะ pairyinwonderland นะคะ วันนี้จะมารีวิวเครื่องสำอางจาก Valentino ค่ะ จะบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่า ตัวนี้มันยังไม่เข้าไทยนะคะทุกคน แล้วก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะแบบว่าอยากจะเห็นรีวิว ก็เลยไปซื้อมาแล้วก็ได้มารีวิวให้ทุกคนดูนะคะสำหรับตัวคอลเลกชันนี้นะคะสำหรับตัว VALENTINO Beauty นะคะ เขาก็จะมีความแดงทองนะคะ แบบเป็นแบบอะไรที่ Valentino มากๆเลยอะแล้วก็มีแบบ การสลักบนแป้งนะคะ ตัว V อะไรอย่างเงี้ยคือสวยมาก แล้วก็ที่แพรชอบคือปุ่มเขาว่าจะเป็นกระดุมสี่เหลี่ยมแบบสไตล์ Valentino ด้วยนะคะ
วันนี้เอามาให้ดูทั้งหมด 2 ชิ้นเลยนะคะ VALENTINO Beauty นะคะ จะบอกว่ารีวิวเจาะลึกแน่นอนนะคะ สไตล์ pairyinwonderland นะคะ แล้วก็ลองให้ดูกันด้วยนะคะ ยังไงไปดูกันเลยค่ะ
มาค่ะทุกคนเราจะมาเริ่มกันที่ตัวแรกนี้นะคะ ทุกคนตัวนี้เป็นชื่อ Go Clutch นะคะ On the Move Perfecting Powder Soft Matte Radiant นะคะ เขาบอกว่าแป้งเขาจะให้ความ Soft Matte แต่ว่า Radiant ให้ดูกระจ่างใสโอเค ถือว่าเข้าใจ นะ ก็อันนี้เขาบอกเป็น Go To นะคะ เป็น Go Clutch ก็คือเขาว่าทำมาให้เป็นแบบสะพายได้อุ้ย ก็คืออันเนี้ยเขาทำมาให้เป็นแบบว่า Go Clutch นะคะ ก็คือแบบสะพายได้ไปแบบเป็นเก๋ๆ เป็นกระเป๋า เป็นอะไรแบบกรุบกริบอะไรอย่างงี้ได้นะคะทุกคน บอกราคาแบบเกริ่นๆคร่าวๆก่อนนะคะ จะบอกว่าตอนที่ซื้อมาแค่2ชิ้นเนี้ย เกือบหมื่นทุกคน แพงมาก แล้วคือแบบตกใจเพราะว่าราคาเขาสูงมาก เราก็แบบหวังให้แบบแพคเกจจิ้งเขาแบบ แต่จะบอกว่ามันมีความกองแกงมากนะคะ มันมีความพลาสติกมาก แล้วก็เบามาก คือแบบแพรเข้าใจแหละทุกคนก็แบบว่าไม่อยากพกแป้งหนักอะไรเงี้ย แต่แบบด้วยความที่แบบแพรรู้สึกว่ามันควรจะมีน้ำหนักนิดนึงอะนึกออกปะ <laughs> คือมันแพงอะนะคะ ก็นั่นแหละ แล้วก็จะมีแบบความทองที่ไม่ใช่ทองหม่น เป็นทองวาวไปเลย แล้วก็เป็นแบบเป็นสร้อยที่แบบวาวไปเลยอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วนะคะ มันเป็นแป้งที่สามารถพก ตัวลิปสติกข้างในได้ด้วยนะคะ คือลิปสติกตอนนั้นที่แพรไปเลือกอะแพรจำไม่ค่อยได้แล้วว่าแป้งเขามีประมาณ4เฉดสีมั้งตัวแป้งนะ เฉดไม่เยอะนะคะ แต่ว่าตัวลิปสติกอาจจะมีเฉดเยอะกว่า แต่ถ้าคู่กับตัวแป้งเนี้ยมีให้เลือกประมาณ 4-6 เฉด และทุกเฉดเป็นสีแดงหมดเลย อันนี้พูดกลมๆแล้วเป็นสีแดงหมดเลย คือพอเราเป็นผู้หญิงเราก็คงจะแยกออกว่ามันก็จะมีแดงแบบว่าแดงแป๊ดแดงเชอรี่ แต่คือขนาดแพรทุกคน แพรยังแบบ เหมือนกันหมดเลยอะ คือคล้ายกันหมดเลยคือแบบเหมือนกันมากแล้วก็มีให้เลือกแต่แดงคือแบบเป็นเราเราก็คงแบบเอานูดมาเนี่ยคือแพรชอบทาปากสีนูดใช่ไหมก็ไม่มีนะคะวันนี้เราจะมา create look ที่เป็นสาววาเลนติโนกันอ่ะอันนี้แพรลงรองพื้นเรียบร้อยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวแพรจะมาลงเป็นตัวแป้งตัวนี้นะคะนี่ จะบอกว่ากลิ่นหอมมาก แบบหอมเลยอะชอบอะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวนี้ด้วยนะคะทุกคนเขาจะมี แปรงมาให้ด้วยนะคะนี่ทุกอย่างก็คือกองแกงมากเป็นพลาสติกแบบ ตกใจแต่ก็คอมเวเลนติโน่นะทุกคน ตอนแรกที่แบบปัดขึ้นมาจากแปรงรู้สึกว่าแบบแป้งไม่ติดแปรงหรือเปล่าแต่ว่าทุกคนปัดไปปัดมาสวยเฉยสวยเลยอะเฮ้ยเนี่ยดูดิคือผิวดูดีมากนะคะดูเล่นแสงมากโอ้โห อุ้ยชอบอะคือแพรมองว่าตัวนี้เขาเป็นแป้งที่แบบเอาไว้ touch up ระหว่างวันสวยมาก นี่อันนี้เบอร์2นะคะเดี๋ยวจะสวอชให้ดูแป๊บนึง คือถ้าปัดปัดมันอาจจะมองไม่เห็นนะ โอ้ย ทุกคนสวยมากเบอร์2ก็คือแบบผ่องมากเดี๋ยวเรามาลงลิปสติกตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราไปลงตัวแก้มก่อนแล้วกันเนาะสำหรับตัวแก้มนะคะอันนี้ก็จะเป็น Eye to Cheek นี่เขาบอกว่าสามารถใช้เป็นทั้ง blush แล้วก็เป็น eye shadow ได้เลยนะคะทุกคนตัวนี้นะก็ ควรแหละเพราะว่า น้องราคาสูงมากก็คือควรจะใช้ได้ทั่วหน้านะคะ multi use ไปเลยแต่สีนี้สวยนะคือมันเป็นชมพูที่แบบ แพรว่าสีผิวเอเชียทาสวยเลยนะคะแล้วก็มีความแบบวาวๆนิดนึงเขาจะเป็นมุกเหมือนแบบเหมือนตัว NARS Orgasm นะคะเหมือนเลยมาเดี๋ยวเราจะมาทากันเราจะใช้แปรงที่เขาให้มาด้วยนะทุกคนว่าน้องจะรอดไหมนี่มีความแบบ คือเขาคิดมานะคะทุกคนตรงนี้นะ นี่สีสวยมาก แล้วก็มีความแบบ shimmer วาวๆดูดิ สวยมากคือแนะนำสีนี้เลยสีเบอร์8ถ้าใครสั่งออนไลน์นะคะทำให้ผิวมันดูแบบ กระจ่างใสขึ้นอะลิปสติกบนนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทากันนะคะนี่หยิบออกมาได้เลยอันเล็กมากแล้วก็เป็นพลาสติกหมดเลยนะคะเบามากทุกคน เรียบร้อยนะคะ complete look สาว Valentino ของเราวันนี้นะคะ จะบอกว่าเนื้อลิปดีนะ จะมี texture ที่เป็นซาตินนะคะ นี่จะเห็นเลยว่าแบบเนื้อวาวมาก แล้วก็สีแดง อันนี้คือแดงสดเลยทุกคนเบอร์ 22R นะคะ มีความทำให้หน้าเราสว่างขึ้นนะดูดิสำหรับสาว Valentino วันนี้นะคะ ก็ได้เป็นลุคนี้นะคะทุกคนแต่งให้ดูนะคะสำหรับเครื่องสำอาง Valentino แต่ว่าที่เอามา2ชิ้นไม่ต้องตกใจนะทุกคนเพราะมันแพงมาก คือมันมีรองพื้นที่แบบน่าซื้อมากเลยอะแต่ก็2ชิ้นเนี้ยตอนนั้นซื้อมาประมาณ 8,000 แล้ว อันนี้ก็คือ 5,000 กว่าบาทนะคะ อันนี้คือราคาดีมากแล้วนะ แพรซื้อมาจากดูไบ airport นะคะ คือถ้าเรา pre-order คือแพงกว่านี้อีกอะอันนี้แพรได้มาในราคาประมาณ 5-6 พันนะคะ ส่วนอันนี้ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท วันนั้นก็เกือบหมื่นก็เลยแบบเอาแค่นี้ดีกว่า เพราะว่ารองพื้นเราคงไม่ได้ใช้อะเนาะ ก็เอามารีวิวให้ดูเท่านี้นะคะทุกคน ตัว Valentino นะคะยังไม่ได้เข้าไทยนะคะทุกคน อันนี้แพรได้มาจากดูไบ airport นะคะ ก็สามารถดูกันได้แล้วก็มีร้าน pre-order ด้วยนะคะไงก็ไป search ดูกันได้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากฝากร้านก็คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับลุคนี้เป็นไงบ้าง ให้เท่าไหร่กันบ้าง จะบอกว่าอันนี้ควรตำเลยนะจริงๆมันก็ควรตำทั้งสองอันเลยอะจะบอกว่าทั้งสองอันดีมาก จริงๆก็แอบลองมาแล้วแหละที่ airport คือซื้อมาคือกะแบบกะใช้หน่อยไม่อยากแบบซื้อมาเก็บแล้วไงทุกคนเอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย